สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เที่ยงนี้ขอเสนอ ใครต้องไปผีแดงเตรียมปล่อยหนึ่งแข้งกองกลางเพื่อซิลฟันเดอร์แบ็ก โดยสื่อที่ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่อขายอันเดรสเปเรล่านะครับผมออกจากทีมเพื่อดึงดอนนี่ฟันเดอร์แบ็กเข้ามาเสริมทีม โดยเดมินเบอร์สื่อเมืองดังเมืองผู้ดีนะฮะออกมารายงานข่าวมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลอังกฤษเตรียมที่จะปล่อยตัวอันเดรสเปเรล่ากองกลางชาวบราซิลออกจากทีมเพื่อเปิดทางให้ดอนนี่ฟันเดอร์แบ็กดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์ของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมให้ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจในตัวของฟันเดอร์แบ็กนะฮะและก็เตรียมพร้อมที่จะทาบทามตัวเขามาร่วมทีมหลังนักเตะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะฮะที่ช่วยพาอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนั้นเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกและยังร้อนแรงอย่างต่อเนื่องจนถึงซีซั่นนี้โดยทำไปแล้วทั้งหมด แปด ประตูอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดจากการลงเล่นในลีกดัชนั่นเอง โดยรายงานข่าวเผยมาว่านักรอมโอเล่กันโซชานะผมกุนซือชาวนอร์เวย์กำลังพิจารณาที่จะปล่อยตัวนักเตะในตำแหน่งกองกลางออกจากทัพปีศาจแดงหนึ่งคนเพื่อให้ทีมนั้นมีพื้นที่ว่างสำหรับฟันเดอร์แบ็กอีกทั้งเพื่อหาเงินมาสมทบทุนในการซื้อตัวในครั้งนี้อีกด้วย คาดกันว่าโซชาตัดสินใจปล่อยตัวเปเรล่าและผมออกจากทีมค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้วเนื่องจากซีซั่นนี้ดาวเตะวัยยี่สิบสี่ปีคนนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวังแม้จะได้รับโอกาสลงเล่นอยู่บ่อยครั้งทว่ากลับทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักและจากการที่ทีมได้ตัวพอล ป๊อกบาคนนี้กับสกอตต์แม็กโทมิเน่ที่หายอาการบาดเจ็บกลับมารวมทั้งยังมีบรูโน่เฟอร์เดสและก็เฟร็ดเป็นทางเลือกในแผงกองกลางทำให้เจ้าตัวนั้นอาจจะโบกมือลาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจบซีซั่นนี้ก็เป็นได้นะครับ เป็นว่างานนี้นะผมแมนยูก็ยังมีข่าวอย่างต่อเนื่องกับฟันเดอร์บีกหรือว่าฟันเดอร์แบ็กคนนี้อยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะเด็กของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนั่นเองต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าอนาคตของเขากับแมนยูนั้นจะโคจรมาพบกันอีกไหมต้องรอลุ้นกัน เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ลอร์ดเอ็ดพร้อมทุ่มคว้าแข้งเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์เสริมดุแมนยูแล้ว โดยทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวนะผมพร้อมทุ่มเงินคว้าดาวเตะเจ้าของค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์มาเสริมความแข็งแกร่งหลังจบซีซั่นนี้ โดยเดลี่สตาร์นะผมสื่อดังของอังกฤษระบุเลยว่าเอ็ดเวิร์ดรองประธานฝ่ายบริหารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลอังกฤษนะฮะพร้อมทุ่มเงินกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันเก้าร้อยสามสิบหก ล้านบาทเพื่อคว้าตัวแจ็คกิริชตัวรุกสารพัดประโยชน์ของสิงห์พยองแอสตันวิลล่ามาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทั้งนี้เจดอนซานโชปีกของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะคือเป้าหมายระดับต้นๆของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ทางปีศาจแดงก็พร้อมยื่นข้อเสนอกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นะฮะหรือประมาณ สามพันเก้าร้อยสิบห้า ล้านบาทอย่างไรก็ตามจากการที่เซบาสเตียน เคลหัวหน้าฝ่ายใบอนุญาตของดอร์ทมุนด์เผยมาว่าจะรั้งซานโชให้อยู่กับพวกเขาต่อไปฤดูกาลหน้าทำให้ยูไนเต็ดนั้นอาจจะต้องรอไปก่อนนะฮะและมองเป้าหมายอื่นแทนในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งรายงานล่าสุดระบุว่าเอฟเวิร์ดนั้นพร้อมอนุมัติงบประมาณกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเป้าหมายคนนี้มาแทนก่อนอย่างแจ็คกิริชนั่นเอง สำหรับกิริชวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้สามารถเล่นในทั้งกองกลางตัวรุกปีกซ้ายและก็ปีกขวาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจโดยซัดไป เจ็ด ประตูนะครับกับอีก หก แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบหก นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เอาแต่ผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางลอร์ดเอ็ดวูดเวิร์ดนะผมก็มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนใจจากซานโชไปเป็นแจ็คกิริชแล้วนะครับผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะได้ใครมากันแน่ในช่วงซัมเมอร์นี้ของทางแมนยูมีข่าวกันเยอะซะเหลือเกิน เราข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดาโลดลั่นพร้อมไฝว้ AWB ท้าชิงแบ็คขวาตัวจริงของแมนยู โดยแนวรับชาวโปรตุเกสและผมของทางปีศาจแดงประกาศขอท้าชิงตำแหน่งแบ็คขวากับทางอารอน วานบิสซาก้าหลังพรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ นี้กลับมารีสตาร์ทกันอีกครั้ง โดยสำหรับเดียโก้ดาโรดเคยถูกโชเซ่มูรินโญ่นะครับยกย่องมาว่าเป็นแบ็คขวาดีที่สุดของยุโรปในรุ่นอายุเดียวกัน แต่หลังจากย้ายจาก เอฟ ซี เปอร์โตมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัวประมาณราว สิบเก้า ล้านปอนด์กลับยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้แบบถาวรกันเลยทีเดียว กระทั่งล่าสุดนะผมดาโรดเปิดใจผ่านสกายสปอร์ตมาว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีนะที่ได้กลับมามีความมั่นใจกันอีกครั้งรวมถึงสภาพความฟิตของตนเองก็อย่างยอดเยี่ยมเลยผมพยายามผลักดันตัวเองอย่างหนักเลยนะเพื่อให้มั่นใจว่าตัวเองนั้นมีค่ามากพอสำหรับการเล่นที่นี่ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมจึงตัดสินใจย้ายมาที่นี่เพราะผมต้องการเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในตำแหน่งแบ็คขวาและคู่ควรกับการอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง อาการบาดเจ็บคือประสบการณ์ที่นักฟุตบอลทุกคนต้องเจอในอาชีพอยู่แล้วและผมพร้อมสำหรับการท้าทายแบบนี้อยู่เสมอเนื่องจากว่าผมยังหนุ่มและเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นผมมักจะมองโลกในแง่ดีเอาไว้เพื่อที่อนาคตจะได้แข็งแกร่งทั้งร่างกายและก็จิตใจ นอกจากนี้ดาราวิเศษปีคนนี้จากแดนฝอยทองยังกล่าวถึงการชิงตำแหน่งตัวจริงกับทางอารอน วานบิสซาก้ามาว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะมันจะท้าทายเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมทีมของเรามีผู้เล่นมากมายในแต่ละตำแหน่งเราทุกคนในฐานะนักเตะนะฮะต้องทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับพวกเราทุกคน สำหรับเดียโก้ดาโรดคนนี้เพิ่งได้รับโอกาสลงสนามไปเพียงแค่สิบนัดเท่านั้นในฤดูกาลนี้เอานะผมเป็นว่างานนี้ไอ้แมงมุมอารอน วานบิสซาก้าก็มีคู่แข่งแล้วนะฮะงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางแมนยูนั้นจะเลือกใครนะผมมาอยู่เป็นแบ็คขวานะฮะแทนอารอน วานบิสซาก้าในศึกครั้งต่อไปต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ รอดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เดเคอาสดุ้งหยงโซชาชูฮานเดอร์สันมีดีพอเป็นมือหนึ่งของแมนยู โดยนะโรมโอเล่กันโซชานะผมนายใหญ่ของแมนยูนะครับออกโรงยกย่องดีนฮานเดอร์สันว่ามีดีพอที่จะเป็นมือหนึ่งให้กับทีมในอนาคตแต่ระบุว่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าซีซั่นหน้าจะให้ฮานเดอร์สันได้เฝ้าเสากับทีมหรือไม่ โดยนโรมโอเล่โซชานะผมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำแห่งศึกฟุตบอลลีกนะฮะได้กล่าวมาว่าดีนฮานเดอร์สันผู้รักษาประตูที่ตอนนี้ปล่อยให้กับเชฟฟิลด์ยืมตัวไปใช้งานนั้นไม่ดีพอจะเป็นนายทวารมือหนึ่งให้กับปีศาจแดงได้ในอนาคต โดยเฮนเดอร์สันคนนี้ถือเป็นเด็กปั้นของทางแมนยูตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเขาโดนปล่อยไปเล่นแบบยืมตัวเพื่อหาประสบการณ์อยู่หลายครั้งและเจ้าตัวก็เริ่มแจ้งเกิดได้กับตอนที่เล่นให้กับเชฟฟิลด์เมื่อซีซั่นที่แล้วจากการที่พาทีมได้อันดับที่สองในเดอะแชมเปี้ยนชิพจึงทำให้ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้และปัจจุบันเขาก็ทำให้ดาบคู่นะฮะกำลังมีลุ้นได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยเพราะตอนนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็อยู่ที่เจ็ดของตารางคะแนนนั่นเองโดยฟอร์มมันยอดเยี่ยมของเฮนเดอร์สันนั้นทำให้เกิดการตั้งประเด็นมาว่าเขาสมควรจะได้เป็นมือหนึ่งคนใหม่ของทางแมนยูได้แล้วหรือยังหลังจาก เด เคอา เจ้าของตำแหน่งคนปัจจุบันนั้นเริ่มฟอร์มตกจนเล่นผิดพลาดในบางนัดและนายด่านชาวอังกฤษคนนี้ก็มีสัญญากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง เท่านั้น โดยโซชาได้เผยมาว่าตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาดีนนั้นทำการตัดสินใจนะฮะได้อย่างยอดเยี่ยมและก็พัฒนาฝีมือขึ้นมาได้อย่างน่าประทับใจ เรากำลังพิจารณาว่าฤดูกาลหน้ามันจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับเขาแต่ตอนนี้มันยังไม่มีการตัดสินใจใดๆทั้งนั้นจนถึงตอนนี้มันได้รับการพิสูจน์แล้วว่าฤดูกาลนี้เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาเขาสร้างชื่อให้กับตัวเองได้เพราะฟอร์มของเขาล้วนๆเมื่อถึงเวลาหนึ่งแล้วเขาก็จะเป็นมือหนึ่งของทั้งอังกฤษและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอนครับนี่นะผมก็เป็นคำพูดของทางโซชานะฮะที่ได้บอกเลยว่าดีนเฮนเดอร์สันนั้นเขารู้สึกว่าจะมีดีเกิดขึ้นมาอีกเยอะเลยนะฮะและก็มีดีพอที่สามารถแย่งมือหนึ่งของทางแมนยูได้นั่นเองครับต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่า เด เคอา นั้นพอได้ยินข่าวนี้ปั๊บจะขนลุกขนสู้ไหมนะฮะต้องรอรุ้นกัน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับเหนือกว่ากองเต้แมนยูเล็งดึงแข้งกาฬทวีปช่วยตัดเกม โดยทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลอังกฤษนะผมตกเป็นข่าวสนใจดึงตัวแข้งกาฬทวีปนะฮะยืนตัดเกมด้วยผลงานที่เหนือกว่าเอ็นโกโลกองเต้ในฤดูกาลนี้เสียด้วยซ้ำไป โดยวิลฟรีดเอนติตี้กองกลางทีมชาติไนจีเรียของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้กลายเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามการรายงานเดอะเอ็กซ์เพรสนะผมสื่ออังกฤษที่ระบุเลยว่านฤอมโอเล่กันโซชานะฮะนายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอยากจะคว้ามิดฟิลด์ตัวรับเข้ามาช่วยยืนตัดเกมคู่แข่งอีกสักหนึ่งรายเพื่อเอาไว้เป็นตัวแทนของเนมันยามาติสจอมเก๋าทีมชาติเซอร์เบียที่สภาพร่างกายเริ่มโรยลาแล้วโดยก่อนหน้านี้มีรายงานมาว่าปีศาจแดงสนใจฝีเท้าของดอนนี่ฟานเดอร์บิกกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมด้วยเช่นกันนะฮะแต่หมายหัวว่าแข้งจากดินแดนกาฬทวีปวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้และก็เอาไว้ด้วยนะครับหากชวดคว้าดาวเตะเนื้อหอมชาวดัตช์ที่เป็นเป้าหมายของอีกหลายสโมสรด้วยเพราะเห็นว่ามีสถิติการตัดเกมคู่แข่งในแดนกลางนั้นดีมากเลยทีเดียว โดยฤดูกาลนี้เอนติตี้นะผมมีสถิติแท็กเกิลจากการเข้าปะทะแล้วแย่งบอลจากเท้าของนักเตะทีมคู่ต่อสู้ในสนามได้มากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครั้งและเหนือกว่าผลงานของเอ็นโกโลกองเต้มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสของสิงห์สงครามเชลซีนะฮะซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรับดีที่สุดของโลกอยู่แล้วที่ ยี่สิบห้า ครั้งคาดกันว่ามีค่าตัวจากการประเมินอยู่ที่ สามสิบหก ล้านยูโรแต่เลสเตอร์พร้อมโก่งราคาแน่ๆนะฮะเพราะยังมีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง เป็นว่างานนี้นะผมกองเต้ก็ไม่สู้นะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมฟานเดอร์บีคนนี้รู้สึกว่าจะมาแรงในช่วงโค้งสุดท้ายจริง และนี่ก็เป็นสรุปรวมข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ